เห็นไหมคะทุกคนบานแล้วค่ะ ที่วันนั้นมาโชว์ ดอกเขายังตุมๆอยู่เลย นี่เห็นไหม สวยมาก สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ขึ้นเยอะแยะเลย ไม่ใช่สิบานเยอะแยะเลย อันนี้ก็กำลังจะบานค่ะ เห็นไหม เขาเริ่มบานแล้ว สีม่วงสวยมากๆ อากาศดีมากเลยค่ะที่สวีเดนตอนนี้ ผึ้งมาตอม เห็นไหมสวยเนาะ บัวน้อย อันนี้ก็ยังไม่ออก ยังไม่บาน เขากำลังจะเริ่มบาน บานไม่ค่อยเท่ากันนะ เดี๋ยวพาไปดูดอกกุหลาบ เดี๋ยวพาไปดูดอกกุหลาบแต่ดูอันนี้ก่อน อันนี้คือหอมมากเลยดูต้นมันเล็ก ต้นเล็กนิดเดียวเอง อันนี้เขาเรียกซีเรียน เนี่ย หอมมากทุกคน อันนี้เขาจะมีสีม่วงอ่อน ม่วงเข้ม สีขาว แล้วก็สีชมพู Forget Me Not ยังบานอยู่เลย แอปเปิลปีนี้ดกแน่นอน ออกดอกทุกอนูเลย ยันโคนเลยค่ะ ต้นเล็กนิดเดียว ยันโคนเลย เดี๋ยวออกลูกแล้วจะให้ดูอีกรอบนึง ต้นนี้ก็เล็ก ก็ออกดอกกำลังออกลูกอยู่ เห็นไหม เขาก็จะออก เฮ้ยกุหลาบ ไม่กี่วันเองบานแล้วนี่ เริ่มออกดอกตุมๆและสีม่วงอันนี้ จะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง อากาศดีดี เนี่ยต้นนี้ทุกคนมันดกมาก คือออกดอกทุกอนูของกิ่งเลย ยันโคนเลยนี่ กำลังจะเริ่มบานดู ออกทุกอนู เดี๋ยวถ้าบานพร้อมกันจะสวยมาก แต่ว่ามันมีบางส่วนที่บานละ เดี๋ยวนะ ดูสิว่า อันนี้ เริ่มบานละ บานอยู่หนึ่งดอก หอมหน่อย หอมมากนะทุกคน นี่ โอ้ย อันนี้ก็เริ่มแตกเยอะมาก นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า เห็นไหม เขาแบบ คือดกมากอะปีเนี้ย นี่เริ่มโรยละบาน หอมมาก บอกเลยว่าหอมมาก ดูดิ ดกจังเลยอะ หินเก็บไว้ไม่รู้จะไปโรยตรงไหนดี ต้นเมเปิ้ลสีแดง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ